ปลามันไปไหนหมดวะ ไอ้เทว
อะไร
กูบอกมึงเลยใช่ไหมกูบอกมึงเลยใช่ไหมว่ามันเลี้ยงยาก มันตกใจแล้วมันก็ตายแม่ยายมึงน่ะด่ามึงทีมันก็ตกใจมันก็ตายแล้ว กูบอกว่าไม่ให้ซื้อมึงก็หาซื้อมา ตายไปไม่รู้กี่รอบแล้ว นี่คนอย่างมึงนี่ต้องเจอปลานี่กูปลานี่กูเลย
ปลาแล้วมึงปลาแล้วมึง ฮะปลาอะไร
นี่ไง นี่ไง เลี้ยงยังไงก็ไม่ตาย ปลานี้เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมทั้งมีไฟทั้งสั่นนี่อันนี้อันนี้อันนี้หนึ่งสองสามอันน่ะอยากเห็นอยากเห็นไออยากเห็นอยากเห็น ไปดิลูกไป ฮะอ่ะเป็นไง เลี้ยงไป อาหารก็ไม่เปลือง
ดีเหมือนกันเนี่ยไม่เปลืองว่ะไม่เปลืองอาหารจริงด้วย
เฮ้ย เฮ้ย อ่ะอ่ะ